คุณเห็นผมเป็นสัตว์แบบเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่อ่ะตอนนี้อ่ะง่ายๆเลย คุณคุยกับผมแบบมนุษย์ดิ มนุษย์กับมนุษย์เขาทำกันอ่ะ <laughs> จึงออกมา เออ ไปด้วยกันครับไปไหนไปด้วยกัน บางทีคุยกับผมเหมือนแบบเป็นตัวตลกเป็นพวกโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย ใครคุยกับผม ผมคุยดีๆดีๆด้วยงั้นแหละแต่พอเห็นคำพิมพ์แล้วมาเออถามเราเหมือนเราเป็น เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เหมือนเล่นกับหมา ใช่ป่ะ ไม่มีเช็คไม่มีเช็ค เช็คบ้องอย่างเดียว อืม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่เขาเขียนว่าไปไหนเจอเนี่ยผมจำเขาได้ว่าเขามาบ่อย เอวบางร่างน้อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คุยกับผมดีๆก็แค่นั้นเอง เห็นปะดูดิอันนี้ก็ อยู่ๆมันก็เขียนแล้วจะให้คุยยังไงอ่ะมันไม่คุยภาษามนุษย์กันเลย อืม ได้ครับยินดีครับ ซื้อหลายๆใบ กินแล้ว วิ่งไม่ไหว ถามว่าร้อนไหมเหรอ ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นทัศนคติของแจ่วฮ้อนนะนะ ไปไหนไปด้วยกันครับ ไม่รู้เมื่อกี้พี่เขาบอกเขาจะซื้อรางวัลซื้อเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาจะแบ่งให้ ไปด้วยกันครับ เออนี่ไงเจ้าของ เจ้าของงานล่าสุดที่เจียนจะต้องมาเห่าเป็นหมา แถมเป็นหมาเป็นจุมาร อยู่ แถวแถวซอย ไซม้า ครับสวัสดีครับเห็นไหม เริ่มมนุษย์กันแล้วเริ่มเป็นมนุษย์กันแล้ว โอ้โห กระแทกหลังเมื่อกี้เจ็บ ไม่ต้องสอบครับ ไปเรียนที่ไหนมา ผิดแล้วผิดผี ไม่มีสอบ ได้ครับได้ได้เหมาะ